ตายหน้ารังเต็มเลย
เดี๋ยว
อ๋อมันมีแมงมุมเฝ้า
ให้มันเจอมันแดง
แมงมุมตัวเล็กๆอ่ะเฝ้า โอ้มันเหนียวมากเลยนะเนี่ย
ยังเลย
อันนี้ก็รังเป็นนะเนี่ย
ไม่มี
นี่ไง
เดี๋ยว
แล้วมีปูอยู่ในรังด้วยแฮะ
มีปู
แมงป่อง แมงป่อง
ไหนไหน
พอดูดิ
ไอ้เรื่องของก็เท่ดีนะหายากนะลุงเนาะ
เป็นไปไม่ได้ที่จะไปแล้วจะเจอตัวผู้เลย
อืม
<laughs> หนูต้องขึ้นไปวันที่เก็บจริงต้องขึ้นไปเช้าปุ๊บแล้วก็อยู่จนค่ำอ่ะ
แสดงว่าคือมันออกเช้าใช่ไหม
ออกตอนมีแดด
อ๋อตอนนี้แดด
เริ่มแดดส่องนิดเดียวอ่ะเริ่มนะ
แต่ถ้าเดินชินแล้วอะปกติ งู
ไหน
เจอไหม
ไม่เจออ๋อเจอละ
อืม
งู เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
น่าจะเป็นงูงอด
ฮะ ไม่มีงู
นี่
อ๋อ
น่ารักดีนะ แต่แปลกๆดี มารอกินอะไรแน่เลยปกติไม่ค่อยออกมาให้เห็น
ตั้งกล้อง
หืม
ชั้นห้า
โอ้ย
แต่ชั้นห้ามันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะนั่งอย่างนี้ก็ได้ตัว ไปหกนี่นะ
โอ้ย
บ้านเราสลับกัน แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์อะรวมกันหมด
จะให้เรามาเดินไปหาไปเราก็เหนื่อยอยู่แล้ว
ถ้าเขาหาหน่อไม้อะเขาจะรู้คนหาหน่อไม้หาเห็ดอะ
อ่า
เพราะว่าที่เนี้ยเขาจะเปิดให้หา แต่พอโควิด2
อ๋อ
ปีอะไม่ได้ให้หาเลย แต่เฉพาะชาวบ้านนะที่หา ให้คนในหมู่บ้าน อันนี้ชั้น6ชั้น7อะจะเป็นผ่าลงมาสวยชั้น7นะ
โอ้ อันนี้เขาไม่ได้ทำไว้ใช่ไหมหินอ่ะ
ใช่มัน ทำไว้ด้วย
<laughs>
อันนี้จริงๆมันก็เดินได้แต่ไม่รู้เลาะได้หรอ
อ๋อ
มีทางแต่ว่าเราไปชั้น7ไม่ค่ะ
อยากถึงแล้วเนี่ย อยากถึงข้างล่างอ่ะ <laughs> เขาอยู่เลยชั้น9อีกใช่ปะ
เก้าให้รอเก้านะ ดูล้อมา 300 เมตร
นี่เนาะ มีกิ้งก่า
เพิ่งกินแมลง ลำธารตรงนี้ดี พอแล้วพี่ ขอลังเดียวก็พอ เอาแค่นั้นแหละพอแล้วเอาแค่นั้นพอ <laughs> ถ่ายยัง ถ่ายรูปได้ไหม
แต่ไม่เจอตัวผู้
ยังไม่ได้
ตรงไอ้ตรงไม้ออนเราก็มีอยู่นะ ไม่ไปทำรูได้ไงเขากั้นอีกด็อกอ่ะมันไปทำรูไว้อ่ะ
หรอ
เออ
แล้วก็ข้างป้อมยามก็มี ป้อมตำรวจอ่ะ
เออนั่นนะ
อยู่กับทำกับดินเนี่ยอะไรนะปวกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นเจอนานแล้วมันอะไรเราก็ไม่ได้สังเกตไงก็เลยปล่อยผ่านไม่ได้อะไรใช่ตรงนั้นมีอยู่
พวกจอมปลวกอ่ะ นั่นนะ
แค่ข้างล่างหนูก็เก็บได้กว่าจะเก็บเสร็จก็หลายเดือนละกว่าจะได้ตัวผู้ นี่มาประมาณ 6-7 ครั้งแล้วยังไม่ได้เลย ก็บอกว่ามาร้อยจริงๆ
ไปได้
ต้องมาเป็นร้อย แล้วเดินจะถึงชั้นเนี่ยโอ้โห
ตรงนี้อากาศดีจริง เนาะตรงนี้ดีสุดละชอบ
เย็น
ชั้น9 อ๋อ
ขึ้นอย่างเดียว
อึบ
เออ โอ๊ย ไม่ขา
<laughs>
ไอ้รังไม่เหรอวะ
สุด
นี่ไม่เคยขึ้นขนาดนี้เลยนะเนี่ย โอ้
ไอ้เราหายไปตามทาง
โอ้
พาไปได้เหรอ
โอ้ฉันก้าวข้างล่างไง ลันดาพอก่อนพักก่อน เอาคุณยิงไปก่อนเลย
ดาวคอยแบบนี้
โอ้โห
ต้องกระเรื่องอย่างเงี้ย
ไม่อยู่อะไรสูงจัง
นี่ถ้าเอาไอเนี้ยขึ้นนะที่เป็นเครื่องบินเรียกอะไรนะ
ฮอเหรอ
ใช่
โดรน
ใช่
หนูมีนะ
แต่ไอเนี้ยต้องขออนุญาตเลยถ้ามาขึ้นใช่
เหรอ
เขาบอกฉันจะรังตรงไทยที่ตรงลานหิน
แต่กาวเราพูดถึงอะ
เหรอ
ตรงลานหินที่ลานหินใหญ่
ใช่
ร้านเห็นมีรังด้วยเหรอ
ตอนนี้มีอีกไหม
น่าจะยังอยู่เพราะไม่มีใครไปยุ่งเนี่ย
อ๋อ
แต่นี่ยังอยู่นะ
เอาตรงนี้ก่อนแค่นี้ก่อนอันนี้กันตรงนั้นพอจบ
เอาตรงหินก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
ไป อยู่ตรงที่มีหินก้อนใหญ่
ไป ไปจริงๆมีหลายรังอยู่นะค่อยๆหามีหลายรังอยู่
ถ้าใกล้ๆอ่ะมันจะมีเอาแบบชี้จุดก็พอก็ได้ที่เรา
ใกล้ๆกันเองไม่ไกลหรอก
ใช่
ตรงไหนวะ
นี่ไงไม่เห็นเลย
อ๋อเห็นละโอ้โห
ต้องดู รอบๆแล้วแหละถ้าเป็นแบบเนี้ย
มีแล้วไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีใช่ไหม
มีของสุดเนี่ย
อีกสองรังมันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้พี่
ปากทางเข้ารังทำไมมันยาวมาก
สูง
มันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหม
แม่โอ้ยยาวๆเลย
เออ
อ๋อนั่นทำไมมันยาวขนาดนั้นล่ะ
เอ้า
เออ
มันทำยาวอยู่แล้วไง
ไอ้นั่นที่พี่ดูจะเป็นตัวผู้เปล่า
แล้วข้างล่างก็มีปากแต่ข้างล่างก็มีปากแต่รังหนึ่งเห็นไหม
สองลังเนี่ย สองรูแล้ว
ข้างล่างมีสองรัง
ไปดูใกล้ๆไหมล่ะ
เห็นไหมน่ะ
มองไม่เห็นเลยทั้งนั้นวินาทีนี้แบบ เมื่อยด้วยอันนี้
เนี่ยข้างล่างมีสองตรงนี้สามรังเลย
แต่อันนี้คือรูมันยาวมากเลยอ่ะ
เออมันยาวขนาดนี้วะ
มันไม่ค่อยมีคนมายุ่งอ่ะ
มันไปไหน
ทำไมทำรังมันยาวเนี่ย
ไม่คนละชนิดกันนะปากแต่กับ อันเนี้ย
ใช่มันเคยทำโลสองอันยาวๆเห็นสองคู่
เออ
มันเลยทั้งหมดอย่างไง
รังเก่าอะ
ดูหมดแล้วตรงนั้นนะไม่มี มีตรงนี้จุดเดียว บริเวณนั้นดึงหมดแล้ว
นี่ไงนี่อีกรูหนึ่ง
นี่ก็
อ้าวแสดงเราเจอ
เออไว้ดูนั้นไม่เห็นเลย
นี่รูหนึ่ง เห็นไหม
มันเตี้ยเอง
มันต้อง หน่อย เห็นปะ
อ๋อ เยอะจริง
เดินเหลือหลายรูเลยไหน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 พี่ออกบอกหมดแล้วไงดูทางไหนเนาะ อันนี้รังผึ้งมันไปละ เหลือแต่รังมันไว้ที่ไหน
ไหนอะ
แปะตรงนี้รังเล็กๆรังเล็กๆมันไปละ
อ๋อ
ว่ามันอยู่ตามนี้มันอยู่หลายรังของคนอื่นนี่นะ จุดเดียวเจอ3-4รังเหมือนกับข้างล่างไง
อ่า
ทำไมมันต้องอยู่แบบติดหินนะไม่เข้าใจ
ศัตรูมากิน ยาก
นี่หนึ่งรัง แต่พ่องคุณนั่นอยู่บ้างอย่างนะ
ไปหาดูไป
ว่า
การออกตัวมันก็บินออกมานะ
ใช่
พี่โอ๋อยู่ไหน
ดูชั้น9นี่แหละเราดูรัง ข้างล่างเนี่ยดูชั้น9นี่
ติงจะถ่ายอะไรต่อ
ไม่ต้องถ่ายอะไร
ถ่าย รังแบบเต็มๆอ่ะเอากล้องฟูจิถ่ายก่อน ให้เห็นก้อนหินทั้งหมดอ่ะ
รูปเหรอถ่ายรูปใช่ไหม
เออรูปเอาให้เห็นก้อนหินทั้งหมดปุ๊บ แล้วก็ ซูมมาเฉพาะให้เห็นว่ารังมันยาวมาก ก็ถ่ายเฉพาะตรงรังที่มันยาวๆอ่ะแล้วก็ค่อยไปถ่ายตัวแค่นั้นแหละ ตายหน้ารังเต็มเลย
เดี๋ยว
อ๋อมันมีแมงมุมเฝ้า
ให้มันเต็มเลยเนี่ยแดงๆ ถ่ายรูปมัน
แมงมุมตัวเล็กๆอ่ะเฝ้า โอ้มันเหนียวมากเลยนะเนี่ย
นั่นเลย
อันนี้ก็รังเป็นนะเนี่ย
ตักไม่มี
นี่ไง
เหรอ
แล้วมีปูอยู่ในรังด้วยแฮะ
มีปู
แมงปอง แมงปอง
ไหนไหน
พอดูดิ
ถ่ายรูปในกล่องไว้เท่ดีนะหายากนะลุงเนาะ
เออ
เอาเถอะ
แมงป่องอยู่ในรัง ยังเป็นอยู่เลยเหมือนมันรอดักจับอ่ะ
กินในนี้เหรอ
อืม
อ๋อไม่น่าไม่เข้าไปอีกที
ใช่ ยังว่ามันบินวนอ่ะเอาไปถ่ายดิ
อัดอยู่นี่
ในรูอ่ะเห็นไหม เห็นปะ
เห็นอยู่
<laughs>
ตรงนี้
พอดีเจอแมงป่องในรัง ถึงว่าไอตัวเกสรไม่เข้ารังสักที เพราะว่าปกติเกสรนะใครมาใกล้อ่ะมันจะรีบเลยนะ
ไหน พี่ปะ
หินก้อนนี้
ฮะ
โอ้โห
หิวข้าวแล้ว ร้านข้าวเขาเปิดอยู่แล้วโอ้เปิดอยู่แล้วแหละ
น่าจะเปิด
ยังไงเถอะ
<laughs> ชั้น 4แล้ว เหนื่อยอ่ะ เต็ง
อ่า
เหนื่อยแล้ว
เออเดี๋ยวแล้วไป ที่เลยดีหรอ
ไก่ทอดเกลือ
ฮะ
ไก่ทอด ไอติมขนมเล
เนาะ
ช็อกโกแลตโออิชิ โค้ก
เดี๋ยว ใส่ย่างมา
เอาไก่ทอดเกลืออร่อยอร่อย โอ้ยเหนื่อยแล้วอะ <laughs> ชั้นไหนแล้วพี่
เออฉันไหนดูป้ายน่าจะห้า
โอ้ย
โอเค
ท้อใจว่ะ
ตรงนี้เป็นเรื่องดาว
ไม่มีทุกทีหมดก็
ไม่มีเหรอ
ไม่น่า
โอ้ my god เหนื่อย
ไปถึงแล้ว
พุ่งร้านขนมก่อน ร้านไอติมก็ไม่เปิดเสียใจอ่ะ
ไม่เปิด
เขาเปิดครับเพราะเสาร์อาทิตย์เหรอพี่
เพราะไม่บางวันเขาก็มาบางทีเขามาสายที่เขาอยากมาเขาก็มาเนี่ย
เขาทำอร่อยนะ
ไอติมเขา เป็นมันเป็นมะพร้าวใช่ไหมแต่มันละลายไวไปนิดนึง
ไอติมก็ต้องละลายไวอยู่แล้ว
ไม่เหมือนกันที่มันไวเกินไป
เขาเอาที่แข่งใส่ที่
ไม่ได้
หิวแล้วเนี่ย
ถึงละลายไว
จะเป็นลมแล้ว
มีน้ำร้อน
ขาสั่นโกโก้ ขาสั่น ขาสั่นแบบไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้แล้ว
พักก่อนจ้า พักได้เรื่อยๆเลย
<laughs>
พอชั้นสี่ก็อันนี้แล้ว เดินได้พักได้สบายแล้ว
ภูกระดึงกับอันนี้อันไหนเหนื่อยกันวะ ภูกระดึงกับอันเนี้ย อันนี้ถ้าจะไม่ต่างภูกระดึงกันนั้นเนี่ย <laughs> ขาอ่อนหมดแล้ว อ๋อ แถวนี้หาแล้วไม่เจอ
ต้นนึงก็ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
โอ้เอ๊ะ อ้าวทำไมเขาบอกมีอ่ะ
จริงอ่ะ
มีจริงเปล่า
รังแบบไหนอ่ะ
ใช่เหรอทำไมเขามาครั้งที่แล้วไม่เจอ
เออพี่แม่งเทพว่ะ
เหมือนกัน ตั้งเหมือนกัน
ปากแบนๆไปต้องดูว่าแบนแบบไหนอีก
ปากเหมือนข้างบนใช่ไหมพี่
ตอนนี้
อ๋อแบนแนวตั้ง
นอน เนาะลงมาเนี่ย
อ๋อโอเคเหมือนกัน โอเคหนูรู้แล้วเดี๋ยวหนูไป มันเหมือนกันหมดเลยแนวตั้ง แต่ห้วยคอกหมูเป็นแนวแบนอย่างนี้
อืม
มีป่ะ
เดี๋ยวหนูมานะคะพี่ไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวมาเอาเอกสาร ผมไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรดี
สุดปัง
มีผู้ติดตามด้วย
ไกล3-4 เท่าอ่ะตอนที่เราไปเมื่อวาน
หรอ
ปวดขาเลยที่รอบนี้
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว
ยังไงมันลึกขึ้น
พี่ลมบ่นยับ
มันลึกค่ะ แล้วมัน ก็เจอกี่หลังวะเต็ง หนึ่ง สอง สาม
มีนั่นหลายหลังเยอะ
สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ10มากกว่า10